เขาเลยเขาบอกว่า
แล้วไม่ไปอันนี้กับเขาอ่ะ ไม่ไปอยู่กับเขาอ่ะ
ไม่อยู่ครับ ผมอยากอยู่กับคุณตำรวจได้ไหมครับ
อ่างั้นสมัครตำรวจเลยครับ
ไม่เอาอยากอยู่ในหัวใจคุณนะครับ
โอ้ย
อ่าผมหยอกเล่นฮะ แต่ก็เอาจริงนะ กูนะเรียบร้อยไอ้เหี้ยมึงโดนกูแทงนะ มอดเยอะอย่างงี้ไม่แหลกเหรอวะ
ขอบคุณครับ
หญิงหญิง
ยังไม่ได้ใส่บิน
ขึ้นรถขึ้นรถขอกำลังหน่อย ขอกำลังหน่อยทุกคนขึ้นรถ
หนูแฮมหนูแฮมกับพี่หญิงอ้วนอะ
ว่าไงคะ
พี่วันหนูน่าเกลียด
ฮะ
เสียงอะไรวะ
ต้องขอกำลังอะ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ได้
เออไม่เป็นไรปล่อยมันก่อนเราขึ้นรถกันก่อนดีกว่าปะ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
หมอครับ
เฮ้ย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 อะไรหมอครับวะ
อุ้ย
โอ้ย
เขามาชนเองอะนะของผมอะ
อืม
สัตว์
แต่รอนี่ก่อนนะ
เขามาชนเอง เขามาชนเอง
ที่รักพวกมันซื้อประกันเหรอ
ขึ้นปะ
ไม่รู้ดิอาจจะซื้อมั้ง เห็นตำรวจหมอดูแลดีเกิน
เขามา
ไม่ก็ตอนนั้นที่
สวัสดี
ถ้าซื้อประกันก็ตีคนอื่นไม่ได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
แซวแซวน่ะ
โอเค
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
เอ้าลงทำไม
ชื่ออะไรเหรอครับ
แล้วคุณชื่ออะไรฮะ
เอ่อ ชื่อเคไลครับ
ครับ ยินดีที่รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับผม ชื่ออะไรอ่ะ
ไปไหนกันนะ
ไม่เห็นอะ
ถ้ารู้แล้วก็ไม่ต้องถาม
เพื่อนโดนตีมาต่อ
ฮัลโหล
ขึ้นรถมา
ได้ยินไหมฮะ
ถ้ารู้แล้วก็ไม่ต้องถามครับ
ขึ้นรถมาบวกต่อ
ไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมผมชื่อจอห์นครับ จอห์นโอเซ่
เอ่อ เอ่อเคไลมาเล่นอีกโลนึงที่นี่น่ะ
ขึ้นรถมาเร็วๆ
ก็เรื่องของเคไลดิ
นี่คือเราต้องทำความรู้จักกันใหม่นะ
เออผมชื่อจอห์นโรเซ่
เออช่างจอนเถอะมาขึ้นรถมาก่อนไปตีคนก่อน
ไปตีใครอ่ะพี่
ยินดีที่จะเอ่อเคไลไปตีกับแก๊ง
ไป
ยีนนะ
ไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องมา
ฮะ
ตีกับแก๊งใส่ชุดยีนฮะ
เออเมื่อกี้เราขับรถชนไม่ชนกูปิวเลยเมื่อกี้
มีตังค์ใช้เปล่า
ไม่มีตังค์ขอตังค์หน่อย
มึงอุ้มกูมาก็ดีแล้วเนี่ย
เยี่ยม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 ไหนตีกันตรงไหนมีรถไหมจะขับไปดู
เขาว่าไงเขาว่าไง
อืม
เร็วเจ๊เร็ว
เคไลมากับเพื่อนนะครับ
มาใครอ่ะ
นี่ครับ ชื่อน้ำซุป
เจ๊
อ้าวไม่กูโดนอุ้มอ่ะ
ฉีดยาเลย
ไม่ไม่ไม่มัน
ไปก่อนนะทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยรอดิ
อ้าว
น้ำซุปจะพาเขาไปดูเหรอ
รถใหญ่ไปช่วยหน่อยดิ
อ้าว
เจ๊ปล่อยเขาดิ
กูไม่ลงแล้ว
เจ๊รอผู้หญิงอยู่น่ะ
อ่าโอเค
ไปเปล่า
มาเคไลแล้ว
อ่าอ่าแค่ไรไปก่อนนะคะ
ทำไมอ่ะทำไมรีบไปอ่ะ
ต้องไปช่วยเพื่อนนะคะ
ใช่เหรอเราใช้ใช้อะไรสู้เขาไหนพูดสิ
สนับสนับครับ
ใช่เหรอเรามีสนับด้วยเหรอ
มีครับแค่ไรเข้ามาหลายวันแล้วน่ะ
หรอแป๊บเดียวมีสนับเลยนะ
ใช่ครับตีง่ายมาก
ขอขออันหนึ่งดิขออันหนึ่ง
ฮะ
ขออันหนึ่งดิ
เอ่ออันนี้แค่ไรเขาตีให้
โถเกลายฮู้นึกว่าฟาร์มเองเนี่ยโถแล้วบอกเฟี้ยวไหนอะมีรถป่ะมีรถป่ะ
ไม่มี อันนี้ของอันนี้เพื่อนไปหมดละ
ก็ไปเดไปเด
สมเพศว่ะสมเพศปะวะไอ้เหี้ยโอ้แม่งสมเพศว่ะสมเพศ
นี่เข้ามารู้จักใครบ้างหรือยังครับ
ยังเลยครับโดนด่าเราโดนด่าเรามีคนมา
อันนี้ก็นี่แหละ นี่แหละ <laughs> ที่ที่ที่ตีกัน
แล้วไปตีกับเขาทำไม
ก็แก๊งเขามีเรื่องกันอะ
อ๋อ
แค่ไปก่อนนะครับ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อยากไปดูอ่ะมีมีอะไรมีมอไซค์ไหมมีมีสักคันไหมมีไหมมีไหมจะไปแบบตามดูอ่ะอยู่ห่างๆแบบเป็นผู้ภาคอ่ะภาคอ่ะภาค
อาชีไรไปกับไอ้
ให้เขาไปให้ให้ให้พี่เขาไปด้วยได้ไหม
เฮ้ยวิ่งไปแล้วพี่วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ผมไปดูได้ไหมอ่ะ
วิ่งตามไปค่ะ
ปะ
นี่ไงมอไซค์ล็อกเก่งนะมึงฮัลโหลเคไล
กลับก่อนไอ้เหี้ย
พูดเฮียหัวทิ่มเลยสัตว์หัวทิ่มเลยเฮียเคไลไอ้เฮียหัวทิ่มเลยหัวทิ่มเลยเฮียเบื่อเคไลหัวทิ่มว่าดมใหม่บ้องเดียวหัวทิ่มเลยสัตว์ อุ้ย อุ้ย ดูมันยิงดิ อุ้ยเฮีย
ต่อรอ
ชวนเพื่อนผมยิงเพื่อนผมครับยิงเลยครับต้องยิงแล้วครับ
จะแม่ตีหัวทิ่มเลยสัตว์
เห็นเมื่อกี้อ่ะ อ๋อ
แม่ยิงตีกันหัวทิ่มเลยมึงดูดิ อ่าผมเปิดแค่แป๊บเดียวนะฮะผมเปิดแค่แป๊บเดียวจริงๆรีบแทงกันนะครับผมสีขาวหรือสียีนแทงกันเลยตอนนี้ตอนนี้ครับถ้าเขายิงปุ๊บผมปิดทันที โอเคไหมครับผมตอนนี้ฮะเตรียมพร้อมนะฮะฝ่ายยีนเตรียมพร้อมครับผมกรรมการครับยืนจ้องส่องทางไกลครับ เอาละฮะใครมั่นใจฝั่งไหนเชียร์ฝั่งไหนสีขาวหรือสียีนใส่เลยครับผมดูจาก line up แล้วน่าจะรู้มือกันอยู่กูไม่รู้จักใครเลยรู้จักเคไลคนเดียวนะฮะผม โอเคครับณตอนนี้ เตรียมตัวให้พร้อมครับกับศึกยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผม รีบ bet รีบใส่กันมาครับผม โอเคนะฮะตอนนี้โอ้โหคนใส่คนใส่ขาวค่อนข้างเยอะฮะคนใส่ขาวค่อนข้างเยอะฮะแต่ขาวไม่ใช่พวกกูนะครับมึงอย่าลืมนะฮะ ขาวไม่ใช่พวกกูนะฮะ ไม่ใช่พวกกูนะฮะ แต่ชุดมันดีเอาจริงๆมันไม่อยู่ที่ชุดว่ะ มันอยู่ที่ว่าใครใส่ว่ะ เอาแล้วครับผม เพลงเฮียอะไรเนี่ย เอาแล้วฮะเตรียมจัดตำแหน่งครับสียินตำแหน่งครับพวกกูไม่มีจัดตำแหน่งครับพวกกูคุยเฮฮาก่อนพอเฮฮาพวกกูค่อยไป นะครับผม พวกกูไม่มีจัดตำแหน่งครับพวกกูเอาฮาก่อนแล้วค่อยวิ่งตีเอาตีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย เอาละฮะตอนนี้ครับกรรมการกลางนะครับตอนนี้เตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมครับผมปิดแล้วครับนับหนึ่งสองสามปิดแล้วครับ โอเคใส่กันแล้วครับตอนนี้ตอนนี้สียีนบุกนำหน้าขึ้นมาหนึ่งหัวไก่ขึ้นมาทำยังไงสีขาวพยายามฉีกซ้ายไปสี่คนนะครับทางอุ้ยเฮียดูมันใส่หมวกเลยโอ้โหเหมือนเลยเอาแล้วครับเข้ามาหนึ่งเข้ามาหนึ่งวังคีวังคีนี่ไม่โดนตีไม่โดนนี่โดนคีไปหนึ่งทีสีขาวล้มไปหนึ่งสีขาวล้มไปหนึ่งต่อยต่อยต่อยเคไลวิ่งมาวิ่งมาหากูทำไมอย่าต่อยกูไม่เกี่ยวเอาแล้วครับฝั่งนู้นนัวฝั่งนู้นหัวฟ้าหัวฟ้าต่อยหัวฟ้าต่อยล่วงไปอีกหนึ่งครับหัวฟ้าโอ้สีเย็นเสียเปรียบนะฮะตอนนี้สีเย็นเสียเปรียบโดนฟ้าไปต่อยว่าวต่อยว่าวเคไลโดนเพื่อนตีกูว่าน็อกน็อกเพราะเพื่อนไม่ใช่น็อกเพราะเรา โอ้โหใส่ใส่สีขาวสีขาวชัดกว่าเยอะตีอะไรเนี่ยสีขาวชัดกว่าเยอะดังโบะดังโบะดังโบะโอ้โหมึงง้างทำไมมึงง้างทำไมมึงไม่ตีนี่เอาไปที เหลือผู้หญิงคนสุดท้ายผู้หญิงยืนเดี่ยวผู้หญิงยืนเดี่ยวผู้ชายสาวผู้ชายสาวตีเพื่อนผู้หญิงฟาดฟาดไม่โดนฟาดไม่โดนฟาดอีกไม่โดนไม่โดนอ้าวล่วงไปหนึ่งอ้าวล่วงไปสองฟาดผู้หญิงฟาดอ้าวไอ้เฮียผู้หญิงเก็บเรียบเออเรียบร้อยฮะสีขาวเป็นฝ่ายชนะนะฮะ สีขาวเป็นฝ่ายชนะนะครับผมแหมเกือบเอาไม่ลงคนมีแผลนะครับ เอาเป็นว่าสีขาวชนะนะฮะ สีขาว รับเต็มครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมอยากจะเข้าไปสัมภาษณ์ผู้ชนะมากเลยทางด้านฝ่ายขาวเคไลน์เป็นหนึ่งใน สมาชิกที่ยังยืนรอดนะครับณตรงนั้นนะครับผม
ฮัลโหล
ครับ
อันนี้ทำไมมายืนคนเดียวอ่ะเพิ่งเข้ามาเหรอคะ
เออผมผมผมมายืนดูครับ
ไม่เห็นเห็นอยู่ตามติดทุกกระแสเลยเนี่ย
อ๋อใช่ก็ผมรู้จักกับคนในเสื้อขาวใช่ไหมครับผมเลยถามว่าเขาอยู่ไหนเขาเลยบอกว่า
แล้วไม่ไปอันนี้กับเขาอ่ะไม่ไปอยู่กับเขาอ่ะ
ไม่อยู่ครับ ผมอยากอยู่กับคุณตำรวจได้ไหมครับ
อ่างั้นสมัครตำรวจเลยครับ
ไม่เอาอยากอยู่ในหัวใจคุณนะครับ
โอ้ย
อ่าผมหยอกเล่นฮะแต่ก็เอาจริงนะ
อืม เรามันร้าย
ผมไม่ร้ายครับคุณตำรวจ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับผมเป็นคนดี
เนี่ยแบบทำไมแบบ อ่าเราเห็นเขาตีกันที่ไหนคือจะมีคน <laughs>
ใช่ใช่ผมชอบมายืนดูมันสนุกดีครับ
เอาถ้าถ้าไปตีกับเขาน่าจะสนุกกว่า
ไม่ครับผมไม่เก่งครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วแล้วทำอะไรเก่งบ้างเนี่ยยืนดูเก่งใช่ไหม
ใช่ครับยืนดูเก่งครับ
อ๋อสุดยอดไปเลยครับ
แล้วคุณตำรวจล่ะฮะ
ขับรถชนเสาเก่งค่ะ
<laughs> คุณตำรวจก็ซื่อบื้อใช้ได้เลยเอ้ยโทษทีฮะ เปล่าเปล่าคุณตำรวจก็
เมื่อกี้พูดอะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเลย
ไม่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 หูฝาดครับเชื่อผมดิคุณตำรวจน่ารักดีครับ
อ๋อใช่เมื่อกี้บอกว่าน่ารักใช่ไหม
ใช่ครับคุณตำรวจน่ารักครับ
อ๋อ สงสัยเมื่อกี้หูแว่วไปเองเลยค่ะต้องแคะขี้หูแล้วแหละถ้างั้น
ใช่ฮะ
อันนี้รู้จักใครในเสื้อขาวอะคะ
รู้จักเอ่อน้องครับเคไลครับ
อ๋อ
เฮ้ยเฮียแป๊บนึงดิ
เล่นเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นแป๊บนึง
เนี่ยมันเป็นตำรวจสนุกกว่าอันนี้แบบมายืน
เออเล่นเล่นก่อนเลยครับผม stream จี
เนี่ย
ที เอ อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่น
อ๋อโอเคโอเค
ครับ อะไรนะอะไรขออีกทีครับขออีกทีโทษโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
เฮ้ยผมขอโทษทีเมื่อกี้หูมันดับอ่ะ นะพูดใหม่ได้ไหม
ไม่ก็คือว่า มูย่าบอกว่าถ้าว่างแบบเออดีกว่ามายืนดูเขาตีกันอะไรเงี้ยเป็นตำรวจ
ไปอยู่ในหัวใจคุณได้ไหมครับ ถ้าว่างอ่ะ
โอ้โห
หมอฮะ
ได้ไหมฮะถ้าหัวใจคุณว่าง
เขาสัญญาคาตี
อันนี้อันนี้ไม่รู้สิคะ
สรุปว่างว่างไหมครับ
นานอน
ว่างว่างค่ะ
หมอชุบไม่ได้ฮะ
ว่างจริงเหรอครับ
ใช่
อะไรฮะ
แพ้คนขี้อ้อนด้วยกู
มาดูอะฮะ
อันอันนี้ชื่ออะไรหรอ
ผมชื่อเกียร์ครับ
เกียร์
แปลกไหม
ไม่แปลกนะเพื่อนเราก็ชื่อเกียร์เยอะแยะ
ใช่เหรอครับมีคนชื่อเกียร์ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่ที่นี่นะอยู่ต่างประเทศ
ฮะประเทศไหนเหรอครับ
อันนี้อันนี้อันนี้มุยาก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันค่ะประเทศนี้
อ๋อต่างประเทศเพื่อนเพื่อนเราชื่อเกียร์ประเทศไหนครับ
ใช่ อืม ยู เอส ดี ค่ะ
ชื่อชื่อ
เพิ่งรู้จักเหมือนกันคนนั้น
ชื่อ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเกียร์
ชื่อเกียร์
ใช่
ชื่อเต็มอะครับ
อ่าชื่อเต็มเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเราไม่ได้สนิทกับเขาอะเรารู้จักผ่านๆอะ
อ๋อครับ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 
ใช่เดี๋ยวทีหลังถ้าเจอใครชื่อเกียร์เราจะถามให้นะว่าชื่อจริงชื่ออะไร
อ๋อได้เลยฮะเอาเป็นว่าไม่ต้องถามหรอกครับเพราะว่าคุณก็มีแค่ผมก็พอเรา
ใช่ งุย
<laughs> ก็คุณก็มีเกียร์เดียวก็พอแล้วครับเกียร์ผมไง
อืมเลี้ยงเราไหวไหมเนี่ย
เอ่อผมดูแลดีครับผมไม่รู้นะว่าเลี้ยงไหวไหมอะแต่ว่าผมแค่ take care ดีแล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่เปล่า
ใช่ฮะ <laughs>
take care ดีนี่นี่ดีแค่ไหนอะคะ
ก็เป็นคนใส่ใจรายละเอียดฮะ
อืมถ้าเราเราให้คนทายได้ไหมอะ
ครับ
เรามีเกมให้เล่นมี choice สี่ข้อเราชอบสีอะไรเหลืองชมพูเขียวฟ้า
เหลืองชมพูเขียวฟ้า
เขียวฟ้าใช่ค่ะ
คือต้องเลือก
เราชอบสีอะไรที่สุด
อ๋อ เลือกว่าคุณชอบสีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เหลืองชมพูเขียวฟ้าอย่างคุณนะผมว่าน่าจะชอบสีชมพูครับอะไรเหรอฮะแต่ผมอะเอาจริงๆนะผมชอบคุณนะได้ไหมอะ
คุณคะ
ครับ
เกียร์
ว่าไง
อันนี้คุณซื่อบื้อหรือเปล่าหึเราคุณเห็นผมเราสีอะไร
เออมันบักครับ
อ๋อเห็นผมบักใช่ไหมโอเคงั้นเราขอโทษค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ด่านะชมมันบักเหรอ
ใช่ฮะ
จบแล้วไม่เห็นความสวยเราซะงั้น
ก็ผมไม่ เออผมผมเห็นคุณสวยนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ตาผมใช้ใจมองอะ
โอ้โห รบกวนกระโดดให้หน่อยค่ะหนึ่งครั้งโอเค
ได้ฮะ
งานงานการไม่ทำแล้วมายืนคุย
<laughs> ผมก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันครับ ไม่ทำอะไร
ทำไมอ่ะแล้วเอาตังค์ที่ไหนใช้อ่ะ
โอ้ยก่อนจะไปทำงานทำใจไม่ให้ชอบคุณหมอก่อนดีกว่า
เป็นตำรวจค่ะ
เป็นตำรวจเหรอฮะ
คุณเนี่ยคุณไปชอบหมออีกแล้วอ่ะ
ฮะ
เนี่ยคุณหลายใจอ่ะคุณบอกว่าทำใจไม่ชอบคุณหมอดีกว่า
ไม่ใช่ชอบคุณตำรวจเฮ้ยคุณคุณไม่ใช่ชอบคุณดีกว่า
ไม่
คุณฟังมั่วละ
ไม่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 คุณบอกว่า
คุณรู้ไหมผมมาที่นี่อ่ะผมยังไม่เคยไปหาหมอไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ผมมาถึงผมก็เนี่ยมาดูเขาตีกันเลยเนี่ยผมเพิ่งมาวันนี้สัตว์ให้
อ๋อเพิ่งมาวันนี้
เกือบหลุดใช่
สุดยอดแล้วก็โอเคก็เห็น
แล้วก็มาดูเขาตีกันใช่ครับผมผมยังไม่รู้จักใครเลยเนี่ยนอกจากเออน้องน้องผมใช่ไหมแล้วก็คุณคุณคุณครับ
คุณอะไรอ่ะ
คุณตำรวจนี่ไงคุณตำรวจ
อ่ะเราชื่ออะไร
มุยะ
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
ก็คุณบอกผมแล้วนี่ครับ
จำได้เฉยเลย
โอ้ยคนของใจทำไมจะจำไม่ได้อุ๊ย
อุ๊ยเขินต่อยผลักไปหนึ่งครั้งเขิน
อ่าไอ้เหี้ยหลุด เกือบลืมไอ้เหี้ยเออว่าแต่ไอ้เหี้ยหมอเยอะไปไอ้เหี้ยว่าแต่เออคุณมาคุมสถานการณ์เหรอครับ
อะไรนะ
อันนี้มาคุมสถานการณ์เหรอครับ
อะไรนะ
มาคุมสถานการณ์เหรอครับ
ไม่ค่ะมาดูเฉยๆพา
ดู
พี่ขับมาเฉยๆ
ดูเหมือนกัน
เราคุมใครไม่น่าจะอยู่อ่ะดูแต่ละคนแล้วอ่ะเราไม่ไม่กล้าแบบเราไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะอันเนี้ยเราเพิ่งมาเหมือนกันเราก็ยังงงๆอยู่เลยว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยก็เลยให้ให้แบบรุ่นเก่าๆเขาเคลียร์เขา
ผมก็ผมก็รุ่นใหม่เหมือนกันฮะ <laughs> ผมก็รุ่นใหม่เหมือนกันครับ
อืมแล้วสรุปจะไม่ทำงานจริงเหรอคะเนี่ย
จะไม่ทำงานจริงๆเหรอครับเออ
แล้วไป
ไม่ทำ
เอ่อไปหาของกินได้ยังอ่ะ
ไปหาอะไรนะครับ
ที่ถามอ่ะว่าต้องไปกินอาหารที่ไหนอ่ะที่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
เออ
จำได้หรือเปล่า
จำได้ครับแต่ผมก็ตอนนี้มีอยู่ครึ่งหนึ่งฮะ
แล้วยังไม่ไปซื้อเหรอคะ
เออยังไม่ไปซื้อแล้วฮะก็มันมันผมไม่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนอ่ะโอ้ยขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณครับแป๊บหนึ่งนะกินยังไงวะเนี่ย
อาหารที่นี่อร่อยไหมคะ
มันก็แค่ขนมปังกับน้ำเปล่าแต่ที่มันอร่อยมากกว่าอันอื่นก็เพราะคุณให้เนี่ยแหละครับ
โอ้เอ้ยเขินเขาผลักทีนึง
โอ้ผลักอีกแล้ว
ถ้าทีแบบพอดีแบบเราเขินแล้วแบบมือมันแบบอยู่นิ่งๆไม่ค่อยเป็นอ่ะใช่
ถ้าถ้าเราผลักถ้าเราเขินบ่อยเนี่ยตาย ผลักตาย
คงไม่ตายหรอก
ใช่เหรอฮะ
ถ้าตายเดี๋ยวเราพาเธอไปหาหมอเอง
ใช่เหรอครับ
ใช่คงไม่ปล่อยคนเป็นศพนอนเอ้งเม้งอยู่ตรงนี้หรอก
อ๋อแต่ผมผมแข็งแรงนะผมดูแลตัวเองเก่งมาก
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ผมดูแลคุณได้ผมปกป้องคุณได้ครับเพราะผมจะใช้มือสองข้างนี้แหละปกป้องคุณได้แน่นอนฮะ
อ้าว
ถึงถึงมันอาจจะสู้อาวุธในมือคนอื่นไม่ได้แต่ผมก็ปกป้องได้ฮะ
ใช่เหรอคะ
ปกป้องให้ดีที่สุดไงครับผม
อืมต้องปกป้องให้ดีที่สุดเลยเหรอ
ใช่แล้วฮะ
เราก็เขินแล้วอ่ะ
โอ้ยเขินบ่อยกูแตกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ใครอ่ะ
นิกกี้ครับ
เขินบ่อยกูแตก
ใช่ไหมคะ
เขินบ่อยกูแตกดูทรงแล้วเขินบ่อยกูแตก
คือจะหยอดเราเราเขินแล้วแบบเนี่ยมือไม้เรามันสั่นไปหมดเลยอ่ะ
โอเคฮะ
ใช่
เขาคุมตัวเองไม่ได้
ไม่เคยโดนใครจีบอ่ะใช่แล้วแบบโอ๊ยเราเขิน
เหรอครับ
ดีอ้าวไปไหนแล้ววะน่ะ
เอาวะครับ
อ๋อกระโดดทีฮะหมักฝรั่งมันติด
อันนี้อันนี้คนชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อเกียร์ครับ
เกียร์
ใช่
เอ้ชื่อคุณคุณ
คุณคุณยังไงอ่ะคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเกียร์นี่แหละครับ
ฮะ
อีกประเทศหนึ่งก็มีครับประเทศประเทศที่ผมมามันก็มีครับชื่อนี้
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
เสียงเหมือนผมไหม
นี่คุณมาจากประเทศอะไรเหรอครับ
ผมมาจากเคดีครับ
จริงอ๋อเฮียเกียร์เหรอครับ
อ้าวสัตว์มึงใครเนี่ย
อ๋อผมอ่าผมผมเอาเป็นว่าผมเคยดูโกโปรอยู่
ไม่ครับพวกคุณคุยอะไรกันครับ
อะไรเนี่ย
ผมเคยดูอยู่อะครับ
ครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตแจ้งมาเหลืองนะคะเนื่องจากคุณโอซีค่ะ
ยินดีที่รู้จักครับ
โกโปครับโกโปครับ
ไอสัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยเฮียโกโปเฉยเลย
อ่าแล้วคิดไงมาเล่นนี่เหรอครับ
อ่ะนี่ไงผมมาหาคุณตำรวจเนี่ย
อ๋อ
อะไรนะคะเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
เขาถามว่าคิดไงมาที่นี่ผมเลยบอกว่ามาหาคุณตำรวจ
ได้ยินว่าพาพี่แกงมาที่นี่เหรอ
พี่แกงอ๋อเอามาทำแกงครับอร่อยดี
คืออะไร
ไม่ก็เมื่อกี้ผู้ชายเขาพูดไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
ไม่ก็เมื่อกี้
ไอ้ย่ามึงช่วยกูดิไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าพาพี่
เหี้ยแม่งดูอยู่อ่ะไอ้ย่าไอ้ย่ามึงอยู่ไหนวะไอ้ฝัด
อ้าวเอาช่างมันเถอะเราเราหูไม่ดีเองอะ
ไหนไหนไหนพูดสิอะไรโนหนึ่ง
ครับอ่าดูไว้ครับ
ไม่คิงคอง
อ๋อครอบครัวคิงคองใช่ไหมครับ
เออคิงคองโนเลย
โนหนึ่งครับ
เออเฟียวอ่ะมึงชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อนิกกี้ครับ
นามสกุล
สมซานครับ
ไม่ใช่ ดี วาย นะ
ไม่ครับอ๋ออ๋อ ดี วาย ผมก็ตามหาอยู่ครับไอ้ ดี วาย นะครับ
อ๋อ ดี วาย ไหม
อยาก ดี วาย อยู่ครับ
อ๋ออยากอยากอยาก ดี วาย โอเคโอเค
อยาก ดี วาย อยากเป็น ดี วาย อยู่ครับ
ไอ้ย่าไอ้เหี้ยมึงเอาไงดีวะกับไอ้เนี่ยมึงเอาไงดีวะไอ้ย่าคุณตำรวจครับมันเอาจริงๆนะหน้าถึงหน้าคุณจะบักอะแต่คุณก็น่ารักสำหรับผมนะครับ
บักเหรอทำไมทำไมของย่าไม่บักอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับหน้าผมก็ไม่บักแต่คนอื่นบักครับ
เราอยู่นิ่งๆหน่อยดิ
อ้าวกูโดนกูโดนเฉียวกูไปสองเพชรงา
บักเหรอเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราต้องไปแบบตกแต่งความสวยมาหาคุณเกียวแหละ
ใช่เหรอฮะ
ครับเฮียก็บอกไปสิครับว่าสวยอยู่แล้ว
ก็ผมบอกแล้วไง
ไม่ได้อะเราอยากให้คุณเห็นตอนเราผมสีนี้
คุณคุณไม่ต้องผมบอกแล้วไงผมใช้หัวใจมองคุณคุณน่ารักอยู่แล้วครับ
อ๋อเขิน
คิงคองนนหนึ่งจริงๆครับ
แน่นอนตระกูลดี
ผมอยากผมอยากอยู่ลัทธิด้วยครับ
ลัทธิเป็นลูกไปก่อน
คิงคองโอเคครับให้ผมเรียกพ่อให้ผมเรียกป้าเลยป่ะครับ
เอ้ยไม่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 ลูกมันเยอะ
ลูกอะไรครับ
ลูกคิงคอง
อ๋อ
มันลิงเขาอยู่เป็นฝูงเว้ย
แล้วแล้วลี่แล้วลี่ทำไมอยู่เป็นแล้วมี่ทำไมเดี่ยวล่ะครับ
ผมเป็นคิงคองไง
อ๋อ
ก็เลยเป็นเจ้าเจ้าเจ้าลิงเจ้าลิงมีสองตัวสัตว์กูไม่อยากพูดโอซีคุณเอ่อมูลี่
อ้าวคุณคุณเรียกชื่อเราผิดเหรอขออนุญาตงอนนะคะ
<laughs> พูดเล่นผมล้อเล่นนะคุณมูย่าครับผมเรียกผมแกล้งเฉยๆแหมนิดหน่อยเอง
ว่าไงเอ่ยคุณ
เอ่ออันนี้เขาเสร็จเอาเขาทำอะไรกันครับเนี่ย
อะไรนะคะคุณการอันนั้นเหรอ
เกียร์
อ้าวพูดเล่นเหมือนกันค่ะ
ครับแล้วเขาทำอะไรกันล่ะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันอะอ่ะเอาจริงปะย่าก็อยู่ตรงนี้กับคุณย่าจะไปรู้ไหมอ่ะ
อ่ะเผื่อคุณรู้สถานการณ์ในวงในวอบอก
อยากอยากรู้ใช่ไหม
เต้นเนี่ยครับขอเต้น
เดี๋ยวไปฟังให้
เขาเขาบัฟกันอยู่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม